ต้นโมกแคระนะคะที่แช่น้ำไว้นะคะ ก็แช่ไว้3กิ่งนะคะ 3กิ่งนี้ก็งอก2กิ่งนะคะ บางกิ่งก็สมบูรณ์ บางกิ่งก็ ไม่ค่อยสมบูรณ์ คิดว่าครั้งหน้าต้องใช้กิ่งที่ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะคะ เพราะกิ่งเล็กเนี่ยเขาออกช้า เราก็เอามาใส่ดิน1ต้น แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวละเอียด1ต้นนะคะ ที่มีรากดูซิว่า มันจะงอกเพิ่มไหมราก และอันเก่านี่ก็จะแช่ไว้ใน ขวดต่อไป แต่ลองทำไปแล้ว2กิ่งนะคะ เป็นกิ่งเล็ก เดี๋ยวว่าจะเอากิ่งที่มันใหญ่หน่อยครั้งหน้า ก็ฉีดน้ำเนี่ยค่ะ แล้วก็รอ คิดไว้จะทิ้งไว้สักประมาณ 10 วันค่ะ ดูซิว่าเขาจะมีรากเพิ่มไหม หรือว่าเขาจะตาย อันนี้ค่ะมาแล้วค่ะ อันนี้ทำไปทำมามันไม่ใช่10วันนะคะ มันเป็น20วันแล้วเนี่ยค่ะ ไว้จนลืมเลย ก็มาเช็ครากดูมีรากนะคะ ต้นนี้ก็มีรากค่ะ เห็นรากขาวๆนะ รากเดินค่ะ โอเคเลย ก็เดี๋ยวจะมาลองแกะให้เพื่อนๆดูนะคะว่ามีรากเยอะไหม คิดว่าคงมียังไม่เต็มนะคะ ถ้าเกิดรากเขาเต็มแล้วเนี่ย มันก็คงจะเต็มขวดน้ำเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะลองแกะมาดูว่ามีเยอะแค่ไหน เอาที่พอทำได้นะ เพราะว่ากลัวรากอ่อนเขาขาด แต่ขาดแน่ๆค่ะ จะขาดมากขาดน้อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าไม่งั้นก็เท่าออกมาแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวจะปลูกให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เพราะว่าก็กลัว เขาตายเหมือนกัน ตบตูดหน่อยนึงนะคะ ขวดที่เพาะชำเนี่ยนะคะ ขวดน้ำเนี่ยเราจะต้องเจาะตูดนิดนึงนะคะ 2ด้านหรือ3ด้านก็ได้ค่ะ เพื่อให้น้ำเขาระบายออกนะคะ ไม่ใช่ ที่เป็นขวดที่ไม่เจาะรูนะ ต้องเจาะรูนะคะ ไม่งั้นน่ะ รากจะเป็นรากเน่าไปได้ แต่ดินเขามีความชื้นดีนะคะ ดินกาบมะพร้าวด้วยค่ะ มีความชื้น ดีมาก ก็ยังไม่เยอะนะ นี่ค่ะ เห็นไหม อันนี้มี รากเดินแล้ว แต่คงต้องใช้เวลานานกว่านี้นะคะ กาบมะพร้าวละเอียดเนี่ยคือดีอย่างหนึ่ง ต้นไม้เขาชอบนะ รากเขาชอบ แต่อีกอันนึงเนี่ยเป็นดินไม่รู้เยอะแค่ไหนนะ แต่อันนี้วางไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่ากลัวเขาช้ำมากไม่กล้าแกะนะคะ คิดว่าถ้าไว้อีกสัก10วัน 15 วันเนี่ยรากเขาคงจะเต็มนะคะ เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน คงใส่กลับไปไม่ได้แล้วแหละ เดี๋ยวก็คงจะต้องปลูกให้เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยว่า มันลงกระถางได้แล้วนะ ไม่เป็นไร อันนี้เป็นดินนะคะ ก็บีบๆออก ถ้าเป็นกระถางปกติเนี่ยก็จะตบๆตูดก็ออกง่ายแล้ว อันนี้มันไม่มีแรง มันมีแรงดันมากเกินไปค่ะ มันไม่มี อากาศเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดิน อันนี้ต้นเนี้ยเอียงบ่อยมากเลยนะคะ แต่ก็มีรากนะ เสียดายที่ว่าเอากิ่งตรงไปเพาะ น่าจะใช้กิ่งที่เป็นแบบมีหลายๆกิ่ง เวลาใส่กระถางจะได้สวยกว่า ก็มีรากเพิ่มนิดหน่อยนะคะ อันนี้ จากเดิม แต่ก็เกาะดินนะคะ อันนี้รากเกาะดินดี เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยจะเพาะที่เป็นกิ่งที่แบบ เขาหลายๆกิ่ง เวลาลงกระถางเราจะได้สวย แต่โมกแคะเนี่ยเขาไม่ใช่ฟอร์มสูงตรงนะคะ ตรงได้ค่ะ แต่ตรงไม่มาก เขาจะแผ่ ค่ะ ฟอร์มเขาจะแผ่ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาปลูกกันนะ ก็เราเตรียมดินใส่กระถางเลยนะคะ ใต้กระถางก็จะเป็นกาบมะพร้าวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินผสมแล้ว ที่ตากแดดแล้วนะคะ ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็โดนฝนนิดหน่อย ก็เอาวางไปเลยนะคะ ไว้ตรงกลางเลย รากอ่อนเขาขาดไปบ้างแล้วนะคะ ต้องกดให้แน่นๆนิดนึง เนี่ยค่ะ เพื่อว่าให้รากเขายึดง่ายขึ้น แล้วก็เติมดินไปหน่อยนะคะ อย่าให้ โคนเขา ลอยมากค่ะ เนี่ยเราก็กดลงไปนะคะ ตอนนี้ก็ไว้ที่ แสงผ่านถึงที่ร่มนะคะ ร่มแบบไม่โดนฝนนะคะ กดไปเรื่อยๆเลย นี่กระถางที่2ค่ะ เดี๋ยวกระถางที่2นี่ เราก็เอามาปลูกใส่กระถางที่มัน เล็กลงนิดนึงนะ ก็จะเป็นกาบมะพร้าว ซะเป็นส่วนใหญ่นะ ดินรองตูด แล้วก็กาบมะพร้าวนะคะ อันนี้จะใช้กาบมะพร้าว 80% เลย 20% คือดินรองก้นหน่อยเดียวนะ เพราะว่าเขาโตจากกาบมะพร้าวอยู่แล้ว ก็เลยไม่ซีเรียสที่ต้องใช้ดินนะคะ กาบมะพร้าวอันนี้รู้สึกจะชิ้นใหญ่ไปหน่อยค่ะ ตามจริงถ้าชิ้นใหญ่แบบนี้ถ้าเรามีเวลาเราเอามีดมาหั่นๆให้มันเล็กลงนะคะ เพราะต้นไม้เรามันต้นเล็กอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน กาบมะพร้าวนี่แช่น้ำแล้วนะคะ โดนน้ำฝนจนชุ่มเลยค่ะ อันนี้มาเป็นก้อนเลยต้องฉีกออกหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็กดๆลงไป พอไม่โดนรากอยู่แล้วค่ะ ตรงนี้เพราะรากอยู่ตรงกลาง รากก็ยังเดินไม่เยอะ กดให้แน่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้สวยนะคะ ถ้าโตไปแล้วสวย เพราะเราใช้กิ่งที่เป็นกิ่งย่อยค่ะเยอะ มันจะดูสวยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าปักชำแช่น้ำใหม่เนี่ย จะใช้กิ่งสวยๆกว่านี้ค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าใช้ได้ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ใช้ปลูกในดินหนึ่ง นี่นะคะ กระถางนี้ อันนี้ก็คือในกาบมะพร้าวเลยค่ะ เดี๋ยวดูตอนต่อไปก็ได้ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ต้นเก่านะคะ ที่ปักไว้ ก็เท่านี้ค่ะ ไม่โต ต้นเก่า